มีเวอร์ชั่นตักเองกับให้แม่ค้าตักให้ก็ได้ไข่มุก เอาที่ชอบเลย
ตักเยอะได้น้ำน้อย
<laughs> อันนี้เอาอะไร หอมมากนมชมพูลูกหนูกินแบบ
เอาชาไทยค่ะ
ไข่มุกไหมคะ
ใส่ค่ะ
พี่ตักเองไหม ได้อ่ะ หรือให้แม่ค้าตักให้ก็ได้
โกโก้ ร้าน
โกโก้นะ
ร้านใน TikTok ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อใช่ครับ
ค่ะ ที่ตกไหนอ่ะเจอ
เจอที่มาขาย
<laughs> ไม่แน่ใจนะเนี่ย
ตอนฝนตกใช่ป่ะที่ลงอ่ะ ตอนตั้งจ้างก็ไปขายด้วยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะพี่ถ้างั้นใช่เลย
ใช่ครับ
<laughs> ของพี่อะไร
พี่ขายอะไรนะครับ
ขายน้ำพริกหนุ่มแคบหมูค่ะ
อ๋อน้ำพริกหนุ่มแคบหมู
ที่ไปสีไอ้สีขวาด้วยไม่ใช่เหรอคะ
ใช่
ใช่ไหม
อ่าทำไมรู้
เห็นแวบๆก็ไปตลาดก็เห็นอยู่
อ๋อ
ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเรา น้ำพริกหนุ่มแคบหมูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะอาหาร
เออ ก็คล้ายคลับคาอยู่
<laughs> ไปเข้าเองนะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรอ แป๊บหนึ่ง
อะไรดีคะ
เอาชาไทยแก้ว ชาเย็นแก้ว
ไข่มุกไหมคะไข่มุกตักเองได้นะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอพ่อแป๊บนึง
อ่าได้เลย ไข่มุกไหมคะ ตักเองได้เลยนะคะ
โกโก้ครับอ่ะ ทิ้งนี้ได้เลยนะลูก
เธอเอาน้ำอะไร
ไข่มุกตักเองได้หรือให้แม่ค้าตักให้ก็ได้นะไข่มุก เอาที่ลูกค้า ชอบได้เลย
นี่นะครับ
มีชามะนาวไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะพี่มีชาเขียวนมชมพูชาไทยโกโก้แล้วก็โอเลี้ยงค่ะ
อาชาไทย
ชาไทยค่ะ
ครับ
ของหนูชาไทย
นมชมพูอร่อยนะตัวเล็กเอาเปล่า
เอ่อแป๊บนึงนะครับ
คือมันต้องส้มเหรอ
ดอมส้มใช่ค่ะเราคือคอ
น้ำส้ม
เรามันเลือดด้อมส้ม
เดียวกัน
รอจัดตั้งรัฐบาลอยู่ ไม่รู้จะได้จัดตั้งหรือเปล่ารอ
ส้มไม่น่าจะได้แล้วล่ะส้ม
ไม่เป็นไรพี่หนูไม่ใส่โฟมนะหนูดอมหนูดอมส้มล้วน
ไม่ใส่นะ โอเคไม่ขาวไม่ขาว
กินต้มส้มไปก่อนแล้วกันครับ
อ่าน้องไม่ใส่ฟองนม อันนี้ก็ส้มเหมือนกันใช่ไหมคะ
บอกว่าเอา
หยิบบาท
เอาอะไร
ชา
ได้เลยนะ
ดีคะ
ไทยแต่ไม่ใส่ไข่มุก
ครับ
จ้าได้ค่ะ ไทยไม่มุก
ครับ ใส่ฟองนมไหมครับ
ใส่ของหนูใส่นะ
ใส่ อันนี้ไม่ใส่
อ๋ออันนี้ไม่ใส่
เท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าครับ
อันนี้ไม่ใส่ อันนี้ไม่เอามุก มุก
เอาชาไทยไข่มุกแก้วนึงค่ะ
จ้าไข่มุกตักเองไหมคะ ตักเองได้เลย อันนี้ก็ชาไทยนะคะ
ค่ะ
แป๊บนึงนะลูก
น้องจะเอาอะไร
น้องจะไปเข้าห้องน้ำไป
อ๋อ
ครับครับ
โกโก้ใส่มุกไหมคะ
เดี๋ยวสิ
พี่ตักเองไหมมุกหรือให้แม่ค้าตักให้ตักเองได้เลย
ให้ได้ไหม
ชอบมากชอบน้อยได้เลย
เราอ่ะ เราอ่ะ ตามดู TikTok ตลอด
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะตามมาจาก TikTok เหรอคะ ขอบคุณค่ะ ฝากคอมเมนต์ใน TikTok ด้วยนะคะ อร่อยไหมอร่อยคอมเมนต์ได้นะพี่
เราตามตั้งแต่ว่าเริ่มทรงชงสูตรเริ่ม
โอ้
แบบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ประกอบร้านอะไรอย่างเงี้ย
พี่เอาอะไรนะชาไทย
โกโก้
อ๋อโกโก้
เรากินเป็นแต่โกโก้
อ่า ดีใจจังเลยลูกค้าตามมาจาก TikTok ฝากคอมเมนต์ได้เลยนะคะแม่ค้าจะได้ปรับปรุง อร่อยไม่อร่อยบอกกันเลย
เก็บง่ายแกะง่าย
พี่หยิบหลอดด้านหน้าเลยนะคะหลอดใหญ่หลอดใหญ่อันนี้บอก ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ได้เลยนะครับแก้วให้นะ ชาไทยครับ ได้หมดเจ๊จะได้ลงนี่นะ ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวติดมืออีกนะ ติดมือคราวนี้ตกเยอะนะ
ชาละหนึ่งสวัสดีค่ะพี่อะไรดี
แล้วแต่เธอพี่เป็นกาแฟกาแฟเย็น
วันนี้ไม่มีกาแฟเลยค่ะพี่เป็นโอเลี้ยงแทนได้ไหม
เป็นยังไงอะ
เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วหนูกาแฟมาลูกค้าไม่ค่อยกินเลยเพราะว่ามันมันใกล้จะเย็นอะไรเขาไม่กินกาแฟยี่สิบห้าจ้ายี่สิบห้าทุกแก้วเลยไข่มุกตักได้ฟรี ชาเขียว
เอาโกโก้ค่ะ
โกโก้จ้า <laughs> หยิบได้เลยค่ะลูกค้าเดี๋ยวเราแก้วไปไว้ให้ลูกค้าด้านหน้าก่อน อ่ะ ลูกค้าจะได้หยิบได้เลยใครเอาใครเอาไข่มุกลูกค้าหยิบแก้วได้เลย เดี๋ยวนะ ไอ้ไข่มุกเยอะๆนี่อะไรนะคะ ไม่เท่ากัน อันเยอะๆนี่คืออะไรนะ ชาเขียว อันนี้โกโก้ โอเค โอเลี้ยงของพี่ด้านหน้านะคะ ตามมาจาก TikTok หรือเปล่าคะ
ใช่ถามพี่มาเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
วันก่อนมาหาแล้วที
อืม
สงสัยน่าจะปิดแล้ว
ปกติอยู่หน้าวราลักษ์ค่ะตอนเช้า
นั่นแหละมาหาหน้ามาลารัก
อ๋อ บ้านลารักจะ
เฉพาะตอนเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มาช้ากลับเร็วเพราะว่านี่ครับเนี่ย วุ่นวายถ้าไม่ได้ขึ้นรถโรงเรียนนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ นี่เรามาถึงเร็วกว่าเด็กๆกับแม่อ้อนะครับ เดี๋ยวเรารอเขาก่อนว่าให้